ก็คันนี้นะครับ อันนี้ออกตัวเลยตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ คันนี้นะครับ รับประกันโครงสร้างตัวถัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะคันนี้ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ไม่ต่างกับป้ายแดงแน่นอนนะคันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลตั๊กอีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นสีเทานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เราก็จะมาดูสภาพรถนะครับ ไม่ได้เน้นฟังก์ชันสักเท่าไหร่นะ ทางด้านหน้ารถนะครับ อ่ะ กระจังหน้านะครับ เป็นสีดำขนาดใหญ่นะครับ ตัดมาด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ มาดูโคมไฟกันบ้างนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะนี่นะครับ โคมไฟนะครับ ใสนะ ไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนนะครับ มาดูล้อและยางกันบ้างดีกว่า ล้อนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยของโรงงานนะครับ ทูโทนนะครับ สีดำตัดมาด้วยสีเงินนะ แล้วก็ขนาดยางนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า มาดูกันต่อ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำนะครับ ฝังมาด้วยไฟเลี้ยวเรียบร้อยอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกที่ให้มานะครับ ก็จะมีคิ้วกันศาสตร์นะครับ ติดตั้งมาให้ทั้งหมด สี่ บาน มาดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะครับ ก็คันนี้นะครับ อันนี้ออกตัวเลยตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ คันนี้นะครับ รับประกันโครงสร้างตัวถัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะคันนี้ มาเข้ามาดูตามซอกกันหน่อย นี่นะครับ ซอกเดิมนะครับ น็อตเดิมนะ ไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ เม็ดอาร์คตามประตูนะ อยู่ครบ มาดูเม็ดอาร์คกันหน่อยนะครับ นี่นะ เม็ดอาร์คนะครับ ตะเข็บเดิมนะ ทุกเม็ดนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อ เข้าไปที่ซอกประตูกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ซอกประตูนะครับ น็อตเดิมนะครับ อ่ะ ไล่ลงมา นี่นะครับ น็อตเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ มาดูทางด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ มาเริ่มกันเลยนะ เอาตั้งแต่ข้างบนกันเลย เสารับสัญญาณนะครับ เป็นแบบเสานะครับ ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนนะครับ โลโก้เพจนะครับ อยู่ครบนะ แล้วก็สำหรับความปลอดภัยทางด้านท้ายนะครับ ก็มีกล้องมองหลังมาให้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่า นี่นะครับ โครงสร้างทางด้านท้ายนะครับ อันนี้รถสีเดิมผิวเดิมไม่มีเก็บนะ นี่นะครับเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบฝาท้ายเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับ ไล่ต่อไปนี่นะครับ เดิมๆไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คตามโครงสร้างนะครับ อยู่ครบทุกเม็ด เดี๋ยวมาดูยางอะไหล่กันบ้าง นี่นะครับคันนี้นะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับก็จะมีอ่าที่เติมลมนะครับแล้วก็อุปกรณ์ปะยางนั่นเองเนาะมาดูหลุมยางอะไหล่กันบ้างนะครับหลุมยางอะไหล่เดิมโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของการทำนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ มาดูซอกกันก่อนนี่นะครับซอกประตูเดิมนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คครับตะเข็บนะครับเดิมๆเลยนะคันนี้ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ มาส่องเข้ามา นี่นะครับสังเกตจากตามหัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับให้เห็นนะครับ ไล่ลงมานะครับ นี่ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแน่นอนคันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทางด้านห้องเครื่องและฝากระโปรงทางด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับว่าจะสวยขนาดไหนไป มาดูทางด้านห้องเครื่องและฝากระโปรงทางด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ มาดูแก้มด้านซ้ายกันก่อนเลยนะครับส่องเข้าไปลึกๆเลย นี่นะครับโครงสร้างเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับซุ้มโช้คเบ้าโช้คเดิมนะครับน็อตแก้มไม่มีขยับนะคานเดิมนะครับ ไล่มาตรงนี้นะครับนี่นะครับคานเดิมนะ แก้มด้านขวานะครับน็อตไม่ขยับนะครับน็อตฝากระโปรงนะอยู่เดิมโรงงานแน่นอนนะอันนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดสี่สูบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้านะจับคู่มากับเกียร์ออโต้นะครับระบบ ซี วี ที นั่นเองสำหรับประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็จะเป็นประเภทเบนซินนะครับ น้ำมันที่สามารถเติมได้ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแล้วก็รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะรถจะสวยขนาดไหนไป มาตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในด้านภายในของ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด กุญแจนะครับเป็นแบบรีโมทนะคันนี้ยังไม่ใช่พุชสตาร์ทนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันก่อน สำหรับโทนสีภายในนะครับ ก็จะเป็นโทนสีดำมาทั้งคันนะครับเพดานก็ดำนะคันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูคอนโซลด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับคอนโซลทางด้านหน้านะเป็นสีดำนะครับพลาสติกแข็งนะตัดมาด้วยสีเงินนะครับเป็นสีเงินเข้มๆนะ จอนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอวิทยุกันหน่อย จอวิทยุนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับระบบสัมผัสนะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะ ขยับลงมานะครับ แอร์นะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ มาดูทางคอนโซลกลางกันบ้างนะครับอ่ะทางด้านหน้านะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้สองช่องนะครับ มีพอร์ต power outlet สิบสอง โวลต์นะ ที่พักแขนนะครับแล้วก็มีกล่องเก็บของอีกนิดหน่อย มาดูพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยนะเป็นแบบสามก้านนะครับหุ้มมาด้วยหนังนะเป็น multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปรับช่องสัญญาณนะครับรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับรถปียี่สิบเอ็ดนะรถประมาณสักปีกว่าๆนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบเลขไมล์กับอายุรถแล้วเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ ใช้งานน้อยมากนะคันนี้นะ เบาะที่ให้มานะครับเป็นเบาะหนังมาให้ทั้งคันนะครับปักมาด้วยด้ายสีน้ำเงินนะสภาพเบาะนะครับดูจากสภาพเบาะนะความสมบูรณ์เนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะหนังตึงนะครับฟองน้ำไม่มีล้มนะสภาพเนี่ยไม่รู้ได้นั่งกันหรือเปล่านะใหม่มากนะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะสวยขนาดไหนไป มาตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในด้านห้องผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะมาดูเบาะกันก่อนนี่นะครับเบาะด้านหลังนะด้านท้ายนั่นเอง สภาพเบาะนะใหม่มากนะ ฟองน้ำตึงนะครับหนัง ตึงนะไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่กันดูหน่อยดีกว่านะครับว่าเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับไมล์ สามพันแปดร้อย นะสภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว ไม่ต่างกับป้ายแดงแน่นอนนะคันนี้ไปเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่กันดีกว่านะครับ สำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะกับไมล์ สามพันแปดร้อย นะ สภาพเนี่ยผมว่า อ่ะ ไม่น่าจะมีความสึกหรอให้เห็นนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองใช้ความเร็วกันดูสักนิดหนึ่ง ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสรุปเลยแล้วกันสำหรับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับ อยู่ในระดับประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต่างกับมือหนึ่งนะครับคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ เข้ามาทดลองการขับขี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่ไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภายนอกภายในและก็การทดลองการขับขี่ของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับสำหรับราคาคันนี้นะตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก็จะผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปดูรถอะไรต่อคอยติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม